สวัสดีครั
สวัสดีครับก็เงินอนุภาพเหลืองสดใสครับ
บ ครับโอ๊ตครับภราธรพุ่มโพงามครับผม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมบวงสรวงเตรียมตัวแล้วเราคู่เรา
โหใช่ครับ
ก็สนุกดีครับ รู้สึกว่า ก็คึกคักดีครับ <laughs> เพราะว่าพอเจอนักแสดงทุกๆคนแล้ว แล้วก็รวมถึงพี่นิว ก็ ผมรู้สึกว่าในกองคือบันเทิงแน่นอน เพราะว่าแต่ละคนนี่คือเหมือนจับปูใส่กระด้ง
จริงครับทุกคนดูดื้อมากครับผมโอ๊ตดู soft ไปเลยครับแบบโอ๊ตน่าจะโดน่แกล้งที่สุดในกอง
นะฮะเออ ใช่ แน แน่โอ๊ต
จริงๆคู่เราได้เปรียบเพราะว่ารู้จักกันมาก่อนคู่อื่น
ใช่ครับเมื่อ10
ครับผม
ปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ช็อกเหมือนกันครับไม่คิดว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกรอบนึง
ไม่อยากกลับมาเจอกันเหรอ
อยากกลับมาเจอกันสิครับอันนี้อาจจะเป็นพี่เงินหรือเปล่าอยากกลับมาเจอไหม
เอ้ย บ้าอยากสิอยากกลับมาเจอคือดีใจดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับน้องอีกทีหนึ่งครับผมต่อให้ตอนนั้นจะไม่ใช่คู่กันแต่ว่า
<laughs> ครับผม
อีก10 ปีไง
ครับ
มันผ่านมาแล้วมันก็มาร่วม
โตขึ้นอะไรขึ้น
เล่นด้วยกันอืม
น้องโอ๊ตยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย
โหตอนนั้นโอ๊ตประมาณ13ได้ครับ 13 14
ตอนนั้นพี่เงินเท่าไหร่
18ครับ 18
18ใช่
78
ตอนนี้เขาโตแล้วเป็นไงบ้างความน่ารัก
ครับ
ดีครับดูนิ่งขึ้นนะครับแต่ว่า เออนิ่งขึ้นนิ่งขึ้นนิ่งขึ้น
ดูนิ่ง นิ่งขึ้นครับใช่
นิ่งขึ้นนิ่งขึ้น
นี่นิ่งขึ้นแล้ว
นิ่งแล้ว
ครับ <laughs> นิ่งแล้วนี่นิ่งแล้วเหรอเนี่ย
ยังนิ่งอยู่ครับยังนิ่งอยู่
นิ่งอยู่
10 ปีนั้นแบบเราได้แบบคุยหรือทักทายถามสารทุกข์สุขดิบกันอยู่เรื่อยๆไหม
โคจร
จริงๆก็มีบ้างนะแบบเจอบ้างแบบเจอแบบ
มีบ้างมีบ้างมีบ้างครับ ส่วนมากจะเป็น
ไม่ได้แบบนัดเจอขนาดนั้น
ใช่ส่วนมากจะเป็นการบังเอิญเจอ
บังเอิญเจอแล้วก็ happy birthday แบบ
ซะมากกว่า
keep in touch กันบ้าง
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทัก story คุยกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ต้องกลับมาทำความสนิทกัน
อืม
ต้องจูนกัน
อืม
อีกยังไงบ้างจูนอะไรกันบ้าง
ใช่ครับ
จริงๆผมว่ามันค่อนข้างง่ายมากกว่าคู่อื่นเพราะว่าอย่างบางคนถ้าไม่รู้จักกันเลยอย่างเงี้ยให้มาเล่นให้มาเล่นคู่กันแล้ว สุดท้ายแล้วต้องรักกันเงี้ย
อืม
ผมว่ามันจะมีความ
อาจจะใช้เวลานิดนึง
ใช่กว่าจะจูนกันกว่าจะละลายพฤติกรรมอะไรเงี้ยแต่อย่างโอ๊ตเงี้ยผมพอที่จะรู้นิสัยโอ๊ตอยู่
ก็คือพี่
ว่าโอ๊ตเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เงินกำลังจะบอกว่าเราสามารถรักกันง่ายกว่าคู่ที่ไม่รู้จักกันหรอ
ใช่มันจูนกันง่ายกว่า
ก็ขิงเก่งอะเนาะ
อ๋อ
เอ้ย
<laughs> เป็นคนเงียบๆครับเป็น introvert ครับ
ครับ ในเรื่องนะตัวจริงไม่รู้
ในเรื่องครับผมครับผม
พอต้องแบบว่ามาเล่นคู่กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ
ใช่ครับ
เตรียมอะไรยังไงบ้างแบบเราจะเขินไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขินไหม
คือสำหรับตัวโอ๊ตโอ๊ตคิดว่ามันคงเขินบาง ซีนที่คือโอ๊ตพอสกรีนมาแล้ว
เช่น เช่น
ก็เป็น roommate กันนะครับ
เออ
เป็น roommate อยู่ห้องเดียวกันมันก็มีบ้างแต่ว่าขอยังไม่ spoil ดีกว่า
ฉันว่าถามอย่างนี้เป็น
อืม
spoil จบ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้จากที่สัมภาษณ์แค่ถามว่า
ใช่
character เป็นยังไงพูดกันหมดละ
ใช่ คือถ้าเริ่มเล่าแล้วหยุดไม่ได้นะ
จริง
ไม่ต้องดูแล้วซีรีส์
จริง
ทั้งเรื่อง
นี่ไงนี่ คือหน้าที่ของเงินแล้ว
ครับ
ต้องคอยปะ
<chuckles> คอย
<laughs>
คอยปรามที่ไม่ใช่สัตว์ใช่ไหมครับ
ปาล์มอยู่ปาล์มอยู่ครับปาล์มอยู่ก็
อืม อืม
อยู่อีกหลังห้าม
ใช่แบบโอ้โห <laughs>
อืม อืม
ไม่ก็ช่วยๆกันนั่นแหละครับ
หยิบได้
น้อง
ครับผม
ช่วยๆกัน
เขาตัวเล็กตัวน้อยหยิกได้เหรอกล้าหยิกเปล่า
<chuckles>
ไม่กล้า ไม่อยากหยิกเดี๋ยวเขาขาวไง
เอ้า
หยิกแล้วเป็นรอยช้ำทำไงอ่ะ
อืมอืมก็ฝาก
เออผมมาโดนจนชินแล้ว
จริงเหรอโดนใครตี
<laughs> ครับ เปล่าครับหลอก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 
อ้าว ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
หลอก
อ่าฮะอ่ะคู่เรามีความแบบเคมีอะไรยังไงบ้าง
อืมคู่เรามีความเคคือส่วนตัวโอว่ามันพูดยากนะถ้าเกิดสมมติว่าจะให้มาบอกว่าเอ้ยเคมีเราเข้ากันไหม
อืม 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 อ่า
หรือว่าฟิสิกส์หรือชีวะหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าดูจาก feedback ที่วันfitting แล้วลงทางทีมแอดมินของ FoureverYouProject ได้ลงไปเงี้ย
อืม
feedback ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับรู้สึกว่าเป็นที่พอใจมากๆเพราะว่าตอนแรกก็ค่อนข้างที่จะกังวลว่าแฟนๆที่เป็นแฟนคลับของนิยายเรื่องเนี้ยจะผิดหวังไหมสำหรับ
อืมอืม
cast ออกมาหรือว่าอะไรอย่างงี้แต่รู้สึกว่าพี่ๆทุกคนแบบน่ารักมากแล้วก็ชมโดยเฉพาะพี่เงินคนชมพี่เงินเยอะมากเลยครับว่าพี่อาทิตย์ต้องเป็นคนนี้เท่านั้น
อุ้ยตายแล้ว
ตอนที่ลงเป็น spoil เป็นเงา
ยังไง ทำไมต้องเป็นพี่เงินเท่านั้น
นั่นน่ะสิทำไมเพราะว่าแบบด้วยความที่ว่า character ด้วยแล้วก็ด้วยความที่ว่ารูปลักษณ์จากนิยายที่อ่านมามันพอจะส่งได้ว่าแบบเป็นแบบนี้กำยำ หำหาม
<laughs>
ลุยลุยต่อยได้แต่ไม่ถึงตาย
โอ้ย
เหมือนชมครึ่งหนึ่ง
ไม่ถึงมา
แล้วก็ตบหวยอีกครึ่งหนึ่ง
เออ ไปไปมาๆเริ่มละ
เหมือนชม
เริ่มละเออไม่อันนั้นคือ character
ใช่ ใช่
ตัวจริงไม่ตัวจริงไม่
ครับผม
พี่อาทิตย์เป็นหมออะไรนะลูก
หมออันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้ยังไม่แน่ใจใช่
ครับ ต้องเคาะอีกทีหนึ่งว่าเป็นหมออะไรแต่ที่แน่ๆเป็นหมอแน่นอนครับ
ใช่ครับ เป็นหมอแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ
หมอ
แต่ว่าพอเราอ่าน feedback ว่าทุกคนแบบ happy ที่เป็นเราแล้วเออรู้สึกยังไงบ้าง
เฮ้ยเอาจริงๆก็เพิ่งมารู้กับน้องโอ๊ตนี่แหละว่าทุกคนโอเคก็ดีใจครับดีใจดีใจเลย
เพราะว่ายอมรับเลยว่าวันที่มี fitting แล้วแบบโอ๊ตบอกว่าพี่เงินถ่ายรูปงานเดี๋ยวลง Twitter ลง X ให้เขาดูหน่อยพี่เงินบอกว่าโอ๊ตบอกพี่ได้เลยพี่แบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้
ให้ทำอะไรบอก
เออต้องสอนหน่อยต้องบอกหน่อยอะไรอย่างงี
ใช่ใช่
ตามใจเขาตามใจไหม
้ พร้อม
พร้อมครับพร้อมพร้อม
ใช่พร้อมอืมนางก็จะเคยบอกว่าแบบเออพี่เงินคนชอบเยอะมาก
ใช่เพราะผม อ่ะใช่ใช่นี่กำลังจะพูดเลยคือต้องบอกก่อนว่าผมว่าเล่นเล่นโซเชียลไม่ค่อยเก่งผมก็เลยบอกน้องก่อนเลยว่าโอ๊ตถ้ามีอะไรอ่ะเตือนพี่ได้นะเพราะว่าพี่แบบ
ส่วน
พี่ก็เล่นไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่งใช่พอน้องก็น่าจะเก่งกว่าผมอ่ะเออ
ก็ไม่เท่าไหร่ครับถ่ายทั้งวัน
นั่นแหละ
ให้น้องสอน
ครับผม
ใช่น้องสอน
ยังไงคะลงเองได้แล้ว
เออ
ก็ได้แล้วพอเป็นแล้วครับ
เบอร์
แฮชแท็กต้องมานะ
แฮชแท็กต้องมาแล้วครับอาทิตย์ดาวตก
มามาต้องมาแล้วอะไรฮะ อาทิตย์ดาวตกอาทิตย์ดาวตกเหรอ
อาทิตย์ดาวตกเหรอ
อาทิตย์ดาวต
อาทิตย์ดาวตก
กโรแมนติกนะเอาสิ
ก็เป็นพระอาทิตย์กับเป็นดาวที่เพิ่งตก
เออในเรื่องเลย
ในเรื่องเลย
อาทิตย์ตก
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 เออก็ดีนะ
เอ้ย ไม่รู้เหมือน
ใครบ้างที่ไม่ชอบวันอาทิตย์ถูกไหม
อ่า
เออ
อ่ะก็น่าจะมีพี่ทุกคนนะ <laughs> ไม่ชอบวันอาทิตย์
ชอบกันหมดเลยแหละ
เออ
อะอย่างเงินอ่ะแสดงว่าในนิยายอ่ะจะต้องแบบว่าอะไรนะหุ่นดีใช่ไหม
ครับ
อืมใช่ครับ
ใดๆแล้วกำยำอะไรอย่างงี้
ครับ
ครับ
นี่จะหุ่นหรือเปล่า
อ่า
ฟิตครับ ก็
ดูทรงเรื่องนี้ถอดเสื้อแน่นอน
อ่ายังไง
อันนี้
พูดได้ไหม
ไม่แน่ใจเพราะว่า
ปูมาขนาดนี้
อ้าวพูดมาขนาดนี้ก็ต้องซะหน่อยแล้ว
เอ้ยใจเย็น
แต่เดี๋ยวเขา
เอาไว้แอบเอาไว้ให้ดูในซีรีส์เอ้ยซีรีส์มีหรือเปล่านี่
อันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ต้องรอดูนะครับ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ครับผมนั่นแหละแต่ฟิตอยู่ครับช่วงนี้ก็
เฟ
ต้องยอมรับว่าฟิตหุ่นอยู่
อ่า
เรามีอะไรที่เราจะต้องแบบว่าไปเขาเรียกว่าอะไรนะทำความสนิทสนมกัน activity อะไรดี
ครับผมคิดว่าตอนนี้ก็กำลังปรึกษาพี่เงินเหมือนกันครับเรื่องออกกำลังกายเพราะว่าเห็นพี่เงินแบบหุ่นแบบแข็งแรงขนาดนี้โอ๊ตก็แบบมี
อืม
plan ว่าแบบช่วงนี้อยากเพิ่มกล้ามเนื้อให้ตัวเองบ้างครับเพราะรู้สึกว่าเอออยากให้ตัวเองแข็งแรงมากขึ้นพร้อมที่จะได้มั่นใจตอนออกกองเปิดกล้องอะไรเงี้ยครับ
ต้องพาน้องไปทำอะไรบ้างคะ
ผมเหรอครับ
เออต้องพาเขาไปทำอะไรบ้าง
ไปยก weight ไหมพี่
ยกเวทครับง่ายๆเลยกิน
อืมไปยก weight
กินแล้วก็ยกเวท
กินแล้วก็ยก weight
แต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมเชื่อว่าน้องเขาทำได้ครับ
ครับผม
เพราะว่าน้องเขาก็ดูมีวินัย
อื
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
มก็ใช่ครับใช่ครับ
เออก็ดูมีวินัยก็ ผมก็จะลองพยายามติวติวน้องเขาครับ
ติวยังหนัก
ต่อจากนี้ไปอะค่ะในแบบโซเชียลเราจะเห็นคู่นี้บ่อยๆไหม
ก็จะพยายามถ้าเกิดเราเจอกันมากขึ้นหรือทุกครั้งที่จะเจอเราก็จะพยายาม
ใช่ครับก็ใช่ใช่
อัปเดต ให้เห็น
แรกๆพยายามหลังๆอาจจะแบบว่าไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ
ใช่ไปเลยทีนี้
อืม
อืมไปด้วยกันเลย
ใช่ครับผมก็
เฮ้ยเขินเหรอเขินเหรอ
ฝาก ฮะไม่ก็พยายาม
<laughs> ดูดิแก้มแดงเลยอ่ะ
ๆแก้มแดงเลยนะ
อ๋อ blush on blush on แดดร้อนครับ blush on ใช่ใช่ครับ
เออ
แซวน้องนะเราอะ
ใช่ อื มเนี่ยเห็นว่าขับโดนแกล้งแล้ว
แกล้งไว้ก่อนเดี๋ยวไม่รู้จะโดนแกล้งหรือเปล่าตัวเอง
อืมเออ
เออ
ครับผม
เราจะแกล้งเขาไหม
ก็คิดว่าคงไม่ครับดูจากตัวแล้วว่าแกล้งปุ๊บ โดนซัดทีเดียวอาจจะเป็นลม
เขาไม่กล้าซัดเราหรอก
อืม
ตายละ
ตัวเล็กตัวน้อยนะทนุถนอม
เออตัวขาวๆเงี้ยดีเลย
อื ม ครับผม
ต่างฝ่ายต่างชมนะ แก๊งนี้คืออวยกันเก่งทั้งคู่
อวยทุกคนครับอวยเก่งมากวันนี้แต่งหน้า
คู่เราต้องขิงคู่อื่นหน่อยสิ
คุยขิงยังไงดีเนี่ย
ดีคู่เรายังไง
ก
อื
็
มมีดีที่ ชอบทำอะไรแปลกๆใช่ตก
<laughs> ไปทำอะไรแปลกๆพูดน้อยต่อยหนัก
ใช่พูดน้อยต่อยหนัก
ไหมเพราะว่า
น้อยก็ไม่ใช่เราแล้ว
พูดน้อย
พูดน้อย
พูดน้อยครับ
พูดน้อยเหรอ
ดาวตกดาวตกพูดน้อยมากครับดาวตกพูดน้อยมากอันนี้เป็นคน introvert มาก
หลังกล้องเบรกปาก
หลายคน ก็อาจจะมั้ง
เอางี้ถ้าคุณดูคู่อื่นอ่ะคุณจะได้กินแค่ปลานิลแต่ถ้าดูคู่ผมอ่ะได้กินปลาปิรันย่า
ครับผม แต่ถ้า เออ อันนี้ซื้ออันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ จริงจริง
คุณ จะไม่ได้เจอผีตลอดไปเพราะผมจะด่าผีให้คุณเอง
ใช่ อืมยังไงล่ะ
เพราะว่า
เพราะเราเห็นผีใช่ป่ะ
ใช่ครับเราเห็นพี่ไม่ถึงดาวตกนะครับไม่ใช่ตัวจริง
ดาวตกเห็นผีแล้วเราอ่ะ
ผมไม่เห็นแต่ผมด่า
ปกป้องเขาเปล่า
ก็ผมคิดว่านะ คิดว่าในอนาคต
ก็จะก็ต้องปกป้องครับ
ไม่อยากแกล้งน้องเลยอยากกลัวน้องหลุดสปอย
ใช่
ใช่เดี๋ยวพี่พวกผมยิ่งหลอกกันง่ายๆอยู่เดี๋ยว
เริ่มแล้วนะ เริ่มเริ่มล้วง
พูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้เลยนะพี่นิวหยิก ครับผมก็ประมาณนี้
สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งมาเป็นไงตอนจบเป็นยังไงบ้าง
<laughs> อ๋อตอนจบก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับ
<laughs> เออ
ฝากคู่เรา
ครับ
ติดตามอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยความน่ารักของพวกเราไม่แพ้คู่อื่น
อืม
ได้ครับก็ขอฝากด้วยครับโอนะครับก็ฝาก
ซีรีส์
ซีรีส์ FoureverYouProject ด้วยนะครับทางใน X และใน Instagram เลยครับผมแอดมินตอนนี้ก็พยายาม
ครับผม
active แล้วก็อัปเดตเรื่อยๆเลยครับผม
อืม
แฮชแท็ก ต้องมา
แฮชแท็กต้องมาแล้วเหรอเอาจริงๆยังไม่ได้คิดแฮชแท็กเลยอะทำไงดีอะ
จริงๆมันมีออกมาวัน fitting ชุดละ
จริงเหรอ
คืออาทิตย์ดาวตก
เออใช่อาทิตย์ดาวตกโอ้ว่ามันก็น่ารักมากเลยอะแบบโอชอบชื่อมาก ยังไม่เคยบอกแบบชื่อของ character แต่ละคนน่ารักมากๆใช่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
ครับ นั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามส่วนตัวด้วยนะครับผมก็ Instagram ครับก็ ngernnn นะครับผม
ครับ ส่วน IG โอก็เป็น OATTRT ครับผม
นี่พอฝากไอจีแล้วคือเขาคาดหวังแล้วนะว่าต้องแบบว่าอัพคู่กันบ่อย
ก็ไม่แน่นะครับ
ใช่ครับคือถ้าเจอกันอย่างวันนี้ก็อัพรูปคู่กันแน่นอน
อัพ อัพได้
อัพรูปคู่กันในฐานะ
อัพ 20 รูปก็คือต้องลง2รูปแล้วนะ
ใช่ต้องลง
2 รูปเป็น2อัลบั้มเลยนะ
ถูกต้อง
<laughs>
ในฐานะอาทิตย์กับดาวตก
อาทิตย์ดาวตก
ตอนนี้
ใช
ครับผม
่ ตอนนี้
ตอนนี้ ต่อไปไม่รู้
เลย ก็ขอบคุณฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ